ถ่ายรอแล้ว นี่พันธุ์บรามันผสม บรามันผสม ตัวนี้หน่อยสูงแล้ว เอ้ยเต็มเต็ม อยากใคร พวกน่ะ เอ้าเร็วทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยเร็ว วันนี้เร็ว ปั๊บนี่เอาหอมโทรศัพท์ เอาเร็ว
โอ้ยยายยายแต่ยางก็ยางไปใส่ก็บ่ได้
แดงแป๊ด เนี่ยเนี่ยเนี่ย งัวน้อยเจ็ดแปดเดือน นี่คุณแม่กำลังมีน้องให้อีกหนึ่งตัว อ่าดมเอ้าดมดมดม